เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าท่านเฉลิมอยู่บำรุงจะย้ายเข้าไปพรรคพลังประชารัฐแต่ ตอนนี้เนี่ยต้องรอจับตาดูนะครับว่าทางพรรคเพื่อไทย จะขับออกหรือไม่นี่มันอาจจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ครับถ้าคุณอิงให้ทางท่านเฉลิมเนี่ยเปิดทางขับออกแล้วย้ายพรรค ก็ คนอื่นจะทำตามหรือเปล่าคุณนะ อ่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ถ้าสมมติว่าทางคุณอิงยังยืนยันว่าไม่ขับออกไม่มีนโยบายขับออกยังไงพรรคก็จะไม่สามารถขับทางคุณเฉลิมออกได้คุณเฉลิมเนี่ยท่านเป็นสสในแบบบัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้นถ้าลาออกก็แค่เลื่อนสสในแบบบัญชีรายชื่อของท่านอื่นเนี่ยขยับขึ้นมาโดยที่พรรคเพื่อไทยไม่เสียตำแหน่งสสครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องจับตาดูเนาะว่านี่อาจจะเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่อาจจะมีการเจรจากันให้ขับทางคุณเฉลิมเนี่ยออกได้หรือไม่เพราะท่านก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะครับแต่ข้อกำหนดก็คือข้อกำหนดนี่แหละเป็นการวัดใจนะครับว่าทางมัมอิงเนี่ยจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรแล้วแน่นอนครับว่าถ้าสร้างมาตรฐานแบบนี้ขึ้นมาสสท่านอื่นในพรรคถ้าอยากจะย้ายไปภูมิใจไทยอยากจะย้ายไปไหนก็อิสระเสรีโดยยึดมาตรฐานจากทางท่านเฉลิมอยู่บำรุงหรือไม่อ่ะต้องจับตาจ้า